สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุงพืชผักสวนครัวนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะบำรุงด้วยแล้วก็ป้องกันพวกแมลงพวกหนอนพวกเพลี้ย ให้พืชผักของเรานะคะ ใบเขียวใบงามค่ะ แล้วก็ไม่มีแมลงมารบกวนนะคะ เราจะไปดูวิธีการทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ปังก็เตรียมน้ำไว้สิบลิตรนะคะ ต่อมายายปังก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลัง จะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ยายปังก็เอาใส่ลงไปนะคะ กับน้ำสิบลิตรเนี่ยค่ะ ห้าฝา สอง สาม ต่อมาป้องกันพวกแมลงพวกหนอนพวกเพลี้ยนะคะ ก็จะเป็นน้ำส้มควนไม้ ยายปังก็จะใช้ห้าช้อนโต๊ะ สอง น้ำส้มควนไม้เขาจะมีกลิ่นฉุน ป้องกันพวกแมลง พวกหนอนพวกเพลี้ย ต่อมายายปังก็จะใช้เกลือนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชผักของเราค่ะ เราใส่หนึ่งช้อนชานะคะ กะเอาเนาะ นะคะ ก็ประมาณนี้ เราก็คนให้เกลือละลายให้ดีส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับ นะคะ พืชผักสวนครัว ทำให้พืชผักของเรานะคะ ใบเขียวใบงามลำต้นแข็งแรง ป้องกันแมลง เราก็จะไปรดกันเลยค่ะ รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ผักกาดนะคะ ใบเขียวใบงามค่ะ ลำต้นแข็งแรง ใช้รดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ ใช้รดได้เลยนะคะ นี่จะเป็นผักชีนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ มะเขือนะคะ กำลังติดดอกเลย แมลง ชอบมากเลยนะคะ พวกหนอนพวกเพลี้ยเนาะ นี่เป็นผัก ขะแยงนะคะ มะเขือนะคะ มีสวนเล็กๆหลังบ้านหน้าบ้านนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ ป้องกันพวกแมลง พวกหนอนพวกเพลี้ยนะคะ บำรุงเอาไว้เลยค่ะ บำรุงพืชผักสวนครัวนะคะ บำรุงง่ายๆ ใบเขียวใบงาม ลำต้นแข็งแรง ท่านผู้ชมก็ลองไปบำรุงดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ